สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว สิริมงคลด้านไหน ถวายน้ำบนหิ้งพระ ควรเปลี่ยนทุกวันไหม คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามช่อง ATube เสมอมาค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และน่าสนใจ สามารถร่วมให้กำลังใจช่อง ATube ได้ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ มาเริ่มกันที่การถวายน้ำบนหิ้งพระ อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าปริมาณน้ำในแก้วต้องเติมเท่าไหร่นะคะ แนะนำว่าควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้นค่ะ เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้กับชีวิต ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ส่วนคำถามที่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวัน ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวันค่ะ คำถามต่อมาคือ ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว แนะนำให้ถวายสามแก้วนะคะ อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ คำถามถัดมาคือ หากน้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือเปล่า น้ำถวายบนหิ้งพระนั้นห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะการที่น้ำแห้งเปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัดค่ะ ทีนี้เรามาดูอานิสงส์จากการถวายน้ำสิบประการกันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ คล่องแคล่วว่องไว ข้อต่อมาคือทำให้มีชื่อเสียง ถัดมาคือทำให้เป็นคนที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย และทำให้มีบริวารมาก อายุยืน ผิวพรรณผุดผ่อง มีพละกำลัง มีปัญญามากและมีความสุขค่ะ การถวายน้ำบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มปากขวดที่เรายังไม่เคยดื่มมาก่อนนะคะ หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย แล้วกล่าวคำถวายที่ว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ เอาละค่ะ และนี่ก็คือคำถามทุกคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของการถวายน้ำบนหิ้งพระนะคะ เชื่อว่าคงจะไขข้อสงสัยให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ